ถ้าหากเรารักงานแล้วทุกอย่างมันก็ไปได้ดีหมดกระทั่งทานทุกแต่ละวันนี่ผมทานอาหารตอนมื้อเย็นสมมติที่นี่ทานมื้อเย็น
ค่ะจะมีความ ค่ะ
ก็จะเลือกทานแต่ละอย่างไม่ซ้ำกัน
จะได้รู้รสชาติ
เพื่อจะได้เทสไปด้วย แล้วตัวเองเป็นคนที่ลิ้นรับรสชาติได้ดี จะรู้ว่ารสชาติเพี้ยนไม่เพี้ยนทันทีใช่ฮะอันนี้เป็นการระดมทุนซึ่งบางทีข่าวที่ออกไปว่าเราขายบึงไม้หอมจริงไม่ใช่เป็นการระดมทุนจากพรรคพวกเพื่อนฝูงที่เข้ามา
ค่ะ ใกล้ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะว่า เราจะต้องมีการปรับปรุง ทุกสิ่งทุกอย่างว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่เรื่องบุคลากรต้อง
ค่ะ
ทำแบบสากลไม่
อืม
I wanna touch, I wanna feel. With you, everything I want is real. I wanna live, I wanna try. Don't you ever say goodbye. I wanna feel.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ Coffee@Home โดยอิงอิงพจนวันนะคะสัปดาห์นี้ค่ะอิงจะพาคุณผู้ชมมาที่สวนอาหารบึงไม้หอมต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากๆและก็สวยด้วยตกแต่งไปด้วยต้นไม้หลากหลายชนิดค่ะและก็อาหารที่แสนอร่อยนะคะหลากหลายครอบครัวไม่ว่าจะเป็นวันหยุดนะคะหรือว่าอาหารมื้อไหนนะคะก็สามารถมารับประทานได้และก็ที่สำคัญที่สุดค่ะนะคะที่นี่ยังรับนะคะจัดงานนะคะงานแต่งนะคะหรือว่างานเลี้ยงสังสรรค์ของบริษัทต่างๆด้วยบรรยากาศพร้อมกับอาหารจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามีเจ้าของร้านที่น่ารักนะคะ คอยต้อนรับเราอยู่ข้างในไปเลยค่ะ
Head is spinning, 'cause I'm so.
เนี่ยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแหมวันนี้
สวัสดีครับผมครับ
Coffee@Home ขออนุญาตมาบุกถึงบึงไม้หอมนะคะตอนนี้นะคะอิงก็อยู่กับเจ้าของร้านบึงไม้หอมรวมไปถึงผู้บริหารด้วย
อ่าฮะ ครับครับครับยินดีครับ ครับ
นะคะเฮียธวัชชัยหรือว่าเฮียตะ
ครับ
วันนี้มาเยี่ยมที่บึงไม้หอมขออนุญาตเดินชมด้วยแล้วก็
ครับ ครับผมครับครับเชิญครับ
จะได้แบบ สอบถามรายละเอียดต่างๆเพราะเห็นว่าบึงไม้หอมจริงมีแบบเปิดก่อตั้งมานานมากเลยแล้วก็บรรยากาศก็เป็นแบบเชิงแบบต้นไม้ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีไอเดียในเรื่องหรือว่าความชอบในเรื่องของการทำร้านอาหารมาก่อนไหมคะ
ครับ เอาเรื่องระยะเวลาจะ 9 ปีเนี่ยเดือนตุลาเนี่ยจะครบ 9 ปีเดือนตุลาซึ่งก็ไม่เคยคิดว่าจะได้ยาวนานขนาดนี้ก็เพืราะ
ค่ะ 9 ปี ค่ะ อ ม
ทุกท่านเป็นผู้มีอุปการะคุณในเมืองอุดรนะฮะที่เข้ามาใช้บริการของเรา
ค่ะ ค่ะ
จริงๆไอเดียตั้งร้านอาหารไม่เคยมีเลย
ใช่ว่าอยู่ๆทำไมถึงได้มาทำร้านอาหารคะ
เป็นการตกกระไดพลอยโจรจริงๆตัวนี้ตั้งใจจะทำพวก car care ก็ทำไม่ได้ก็เลยกลายเป็นร้านอาหารโดยไม่รู้ตัว
จากที่ว่าจะทำ car care เพราะว่าที่ดินตอนนั้นราคาถูกอยู่ๆก็มาทำเป็นร้านอาหาร
อ่า ครับ อ่า
ในช่วงแรก concept ของทางร้านที่เฮียตาคิดไว้เนี่ยกับปัจจุบันพอหลังจากที่แบบเราวาง concept แล้วเปิดแล้วมันแตกต่างกันไหมคะ
ก็อันที่จริง concept หลักก็ยังคงอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเราควรที่จะมีการปรับปรุง
ค่ะ
apply ให้มันทันยุคทันสมัยเนี่ยตามยุคช่วงแรกๆเพราะช่วงแรกเปิดแค่อาคารเดียวสองอาคารนะครับอาคารพวกหลังๆที่เป็นพวกอาคารที่พวกคาราโอเกะยังไม่มีเลย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
มีอาคารหลังแรกเท่านั้นเอง
ปรับปรุงไปเรื่อยๆตามกระแสตามยุคให้ทันสมัยและอีกอย่างก็คือในเรื่องของรูปแบบของร้านที่อิงเห็นเนี่ยต้นไม้เยอะมากทั้งต้นไม้ทั้งดอกไม้นี่มันมีแนวความคิดยังไงเพราะจริงๆแล้วการทำร้านอาหารเนี่ยเราสามารถทำได้หลายแบบนะคะเฮียอย่างเป็นแบบสไตล์
นะครับ ครับ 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 ครับ
modern แต่ของเฮียทำไมอยู่ๆถึงดึงเอาต้นไม้มาอยู่ในรูปแบบของการทำร้านอาหารได้
ครับ ผมมองว่าทุกธุรกิจมันมีจุดขายนะครับของเรามันมีบึงใหญ่ที่เป็นบึงสวยบึงเกือบ200 ไร่อยู่แล้วนะฮะเราก็เลยเอาเรื่องของธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ อ๋อใช่ ค่ะ
ก็เลยไปเรียนเรื่องการจัดสวนจัดอะไรมาทำเรียนมาเอง
<laughs> เรียนมาด้วย สร้างต้นไม้ทุกต้นอีกเป็นการออกแบบของเฮียเองหมดเลย
อ่า ครับครับครับ
ว้าวเยอะมากๆเลยคือกลายเป็นสวนที่ใหญ่มากๆแล้วก็ร่มรื่นมาก
ก็จัดมา9 ปีแล้วยังไม่เสร็จสักทีครับจัดต่อไปเรื่อยๆนะปรับปรุงไปเรื่อยๆ
<laughs> ปรับปรุงไปเรื่อยๆ ก่อนหน้านี้เห็นเฮียตาบอกว่าก่อนนี้เฮียทำในเรื่องของ car care ธุรกิจ car care เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีนะฮะเพียงแต่ว่าเราตั้งใจจะย้ายมาอยู่ที่นี่แหละ
ค่ะ
พอเศรษฐกิจปี 40 ดิ่งลงไม่สามารถจะย้ายมาได้ที่แปลงนี้ก็ซื้อในช่วงปี
อืม
40 พอดี
ค่ะ
ก็เลยเก็บที่ตรงนี้ไว้จนกระทั่งถึงปี 47 ถึงมาทำครับแล้วก็เลยมานั่งคุยว่าเอ๊ะทำอะไรดี
7 ปี ค่ะ
ฮะพอย้าย car care มาก็ไม่ได้ก็เลยเอาทำเป็นร้านอาหารดีกว่าเพราะวิวก็สวยก็เลยทำเลยเป็นร้านอาหารไปเลย
อ๋อ นี่เป็นที่มาที่ไป
ฮะ ครับฮะ
นะคะแล้วก็อีกอย่างเห็นเฮียตาบอกว่าในเรื่องของการบริหารเนี่ยเราไม่สามารถที่จะบริหารอะไรพร้อมกันได้สองอย่างแล้วก็เลยเลือกเอาสักอย่างก็เลยเลือกเป็นร้านอาหารเลย
ครับ คือทำให้ดีให้ perfect ไม่ได้ทั้งสองอย่างก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ต้องเลือกร้านอาหาร
ค่ะ ค่ะหลังจากเมื่อกี้ที่เราเดิน
ครับ
จากบรรยากาศข้างนอกเข้ามาข้างใน
อ่า
ข้างในก็ยังเป็นสีเขียวหมดเลยต้นไม้แล้วแบบการเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ในการตกแต่งก็ถือว่าสวยมาก
คือการจัดสวนลักษณะนี้เป็นการจัดสวนธรรมชาติแบบธรรมชาติไม่ได้จัดสวนแบบสมัยใหม่
ๆอื ม เหมือนได้พักผ่อนนะคะเฮียคะเมื่อกี้เราคุยกันในเรื่องของการเริ่มต้นของการทำธุรกิจเห็นเฮียบอกว่าเปิดบึงไม้หอมมาปีนี้ปีที่9
นะครับฮะฮะ ครับ ครับ
ตั้งแต่ครั้งแรกในการเริ่มต้นการทำเห็นเฮียบอกว่าวาง concept ไว้หมดแล้วแล้วก็ไม่ผิดรูปแบบเลย มีอุปสรรคบ้างไหมช่วงแรกๆค่ะ
ก็มีทุกอย่างแหละครับการทำธุรกิจแรกๆก็เรื่องของกุ๊กที่ ไม่ลงตัว
ค่ะ
ฮะเปลี่ยนไปไม่รู้กี่ชุดแล้วจนกระทั่งอยู่ตัวแล้วก็คอยก็เปลี่ยนเป็นคนๆเมื่อก่อนยกทีมยกทีมยกทีมเลย
เปลี่ยนยกทีมเลยเหรอคะอ
ฮะสมัยแรกๆนะครับมันเป็นรายละเอียดมากๆของร้านอาหารที่จะต้องเจอ
ืม รายละเอียดจุกจิกเยอะมาก
ตอนผมจะทำตอนแรกผมก็บินลงกรุงเทพเลยพอรู้ว่าจะเปิดร้านอาหารปุ๊บบินลงกรุงเทพไปหาซื้อหนังสือ
ค่ะ ค่ะ
ทำยังไงร้านอาหารจะไม่เจ๊ง
ค่ะ
<laughs> ไม่ได้ทำให้รวยนะครับ
คือศึกษา
ศึกษาจาก
เองหมดเลย
หนังสือก่อนซื้อหนังสือมาอ่านเพราะคนที่เขาประสบความสำเร็จของร้านอาหารเขาก็จะเขียนหนังสือขาย
ค่ะ ถ่ายทอดออกมาเป็นตัวหนังสือแล้วก็แบบอาศัยแบบได้อ่านมาบ้างอันไหนที่มันสามารถมาใช้กับเราได้แล้ว
ครับฮะ ครับ ครับ
ก็นำมาใช้
ครับใช่ครับ
หลักในเรื่องของการบริหารลูกน้องนี่ เฮีย สอนลูกน้องหรือว่าดูแลลูกน้องยังไง
ก็ต้อง อันดับแรกก็คือต้องทำให้เขารักเรา
ค่ะ
ทำที่นี่คือพ่อปกครองลูกถ้าสังเกตดูผมจะเตรียมว่าพ่อก็คือเด็กก็เป็นลูกเราตลอด
ค่ะอ๋อ
นะครับแล้วก็สอนให้เขาซื่อสัตย์จุดสุจริต
อืม
มีความ ซื่อตรงแล้วก็มีความมี service mind <laughs> เราก็ลืมไป
อ่า เน้นในเรื่องของการหลัก service
ในเรื่องของการบริการทุกอย่างถ้าหากเรารักงานแล้วทุกอย่างมันก็ไปได้ดีหมดนะ
ค่ะ จะมีความสุขในการทำงานแสดงว่าเฮียเองเนี่ยดูแลทุกขั้นตอนแล้วก็เหมือนกับแบบว่าต้องลงมือทำเองด้วยเห็นบอกหลังจากที่ทำซื้อหนังสือมาดูแลในเรื่องของการทำธุรกิจในเรื่องของการทำอาหารด้วยต้อง
ฮะครับ ครับ คือการทำอาหารนี่ไปเรียนตอนหลังๆ
ค่ะ
ไม่ได้เรียนตอนแรกหลังๆเพราะเราทำไปเอ๊ะเรามีความรู้สึกว่า ทำไมน้ำพริกลงเรือที่เราไปทานอีกร้านหนึ่งสูตรทำไมเป็นอย่างนี้
ค่ะ อ่า
ร้านเราทำถามกุ๊กก็บอกว่าเป็นแบบนี้เพราะเราไม่เคยทำอาหารใช่ไหมฮะน้ำพริกกะปิยังก็แตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องไปหาคำตอบก็ลงทุนไปเรียนที่กรุงเทพเลย
ค่ะ ค่ะ
ไปเรียนเอา 4-5 หลักสูตรน้ำพริกกะปิพวกน้ำยำสำเร็จรูปน้ำแกงส้มเราก็เอามาบอกให้กุ๊กเขาปรับตามที่เราไปืเรียนมา
ค่ะ อ ม ไม่หยุดหย่อนเลยในเรื่องของการพัฒนาเพราะปกติจากที่แบบเหมือนเราเห็นทั่วๆไปพอลงทุนเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้างกุ๊กมาจบไม่ได้มีอะไรแต่ของเฮียนี่คือไม่จบ
ครับ
รสชาติต้องเป็นอย่างนี้อันไหนอร่อยก็มาดัดแปลงแล้วเรียนเองทำเองด้วย
ก็การควบคุมคุณภาพไหมฮะ QC ทุกขั้นตอน
อืม โอ้ ค่ะ
กระทั่งทานทุกแต่ละวันนี่ผมทานอาหารตอนมื้อเย็นสมมติที่นี่ทานมื้อเย็น
ค่ะ
ก็จะเลือกทานแต่ละอย่างไม่ซ้ำกัน
จะได้รู้รสชาติอ
เพื่อจะได้เทสไปด้วยแล้วตัวเองเป็นคนที่ลิ้นรับรสชาติได้ดีจะรู้ว่ารสชาติเพี้ยนไม่เพี้ยนทันที
ื ม ค่ะ เฮียเหนื่อยบ้างไหม9 ปีเพราะเห็นบอกว่าเฮียต้องมาพบปะลูกค้าทุกวันเลยมีร้องเพลงให้ลูกค้าฟังด้วยเฮียเหนื่อยบ้างไหม
มีความสุขมากกว่าครับ
จริงเหรอคะ
เราได้ทำสิ่งที่เรารักอยู่กับต้นไม้ซึ่งเมื่อก่อนเป็นคนไม่เคยชอบต้นไม้เลยเพราะชีวิตอยู่กับเครื่องยนต์มาตลอดชีวิต
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
พอมาทำเรื่องต้นไม้แล้วแกะไม่ออก
ออกซิเจนเติมให้กับชีวิตเห็นลูกค้ามีความสุขเราก็มีความสุข
<laughs> ครับครับ ครับ
และเห็นลูกค้าหลายๆคนชมโอ้เฮียร้องเพลงเพราะ
โอ้ฮะต้องฟังคืนนี้แหละครับ สามทุ่มครึ่ง ที
แสดงว่าลูกค้าที่มาทานเนี่ยมาได้ทุกกลุ่มเลยทั้งครอบครัวทั้งเป็นแบบคู่รักทั้งวัยรุ่น
ครับ
เลือกโซนกันได้หมดเลย
คือเราจะคัดโซนไว้แบ่งเป็นโซนๆให้ลูกค้าได้เลือกเสพแต่ละโซนจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าท่านต้องการความสนุกสนานก็ด้านหน้าเวทีเป็นงาน birthday งานอะไรต่างๆใช่ไหมฮะ
ค่ะด้านหน้าเวที ค่ะ
ทีนี้แขกผู้ใหญ่หลายท่านหลายกลุ่มก็จะชอบงานในเรือนตรงนี้ที่อยู่ตรงข้ามเวทีเพื่อที่จะ
อื ม ดูเป็นทางการขึ้นมาหน่อยดู
หาหนึ่งเป็นทางการแล้วก็คุยกันได้ฟังเพลงได้ด้วยแต่ส่วนที่ชอบบรรยากาศก็ลงไปริมบึงเลย
ค่ะ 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 โอ
อันนั้นก็จะมีด้นตรีตามไปนิดนึง
ว้าว
จะมีลำโพงไปขับกล่อมอยู่นิดนึง
คือมุมไหนก็ตามคุณจะได้ฟังดนตรีเพราะๆและบรรยากาศในสวนสวนแบบนี้เห็นมีจัดงานแต่งจัดอีเวนต์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ช่วงจัดงานแต่งเราจะช่วงจัดช่วงหน้าหนาว
อืม
ในช่วงของหน้าฝนเราก็จะของงดในงานกลางแจ้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วงเอาดอเราทำไม่ได้เลย
ค่ะ
นะ
เฮียคะเฮียบริการลูกค้าดีขนาดนี้แล้วก็แบบเหมือนกับใกล้ชิดลูกค้าขนาดนี้แล้วและอีกอย่างเนี่ยในปีนี้อีก2 ปีปี 58ประเทศไทยรวมไปถึงจังหวัดอุดรธานีของเราถือว่าปีนี้อุดรธานีมีการเจริญเติบโตในเรื่องของเศรษฐกิจค่อนข้างสูง
ครับครับ ครับ ครับครับ
อีก2 ปีข้างหน้า AEC จะเข้ามาได้ข่าวว่าเฮียมีการระดมทุนกับเพื่อนๆด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ฮะอันนี้เป็นการระดมทุนซึ่งบางทีข่าวที่ออกไปว่าเราขายบึงไม้หอมจริงไม่ใช่เป็นการระดมทุนจากพรรคพวกเพื่อนฝูงที่เข้ามาเพราะว่า
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
เราจะต้องมีการปรับปรุง ทุกสิ่งทุกอย่างว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่เรื่องบุคลากรต้อง
ค่ะ
ทำแบบสากลไม่ใช่ทำแบบฮะ
เพราะว่าเราต้อง ต่างประเทศเดี๋ยวสักพักต่างประเทศก็จะเข้ามาลงทุนแล้วถ้าจะให้เหมือนเดิมเนี่ยมันก็ไม่ได้อาหารก็ต้องมีเหมือนแบบนานาชาติมากขึ้น
ฮะนั่นแหละฮะครับนั่นแหละฮะ ครับ ครับ ครับ
รูปแบบของบึงไม้หอมเนี่ยก็ต้องให้แบบเหมือนเป็นหน้าเป็นตาอุดรหน่อย
ครับ
ใช่ไหมคะ
ถ้าอย่างลานที่เคยจัดงานอีเวนต์งานแต่งก็จะกลายเป็นลานวัฒนธรรมด้วย
ค่ะ โอ้
จะมีพวกโปงลางมาทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรืออย่างอุทยานการเรียนรู้เรื่องของไม้ดอกไม้ประดับเราก็จะให้นักเรียนนักศึกษาเข้ามา
ค่ะ กลายเป็นที่เรียนรู้ด้วย
ทำหนังสือเข้าไปเรียนรู้เอาอย่างเนี้ยพลูด่างนะทำไมถึงปลูกตรงนี้
เพราะอะไรคะ
เนี่ย แสงไงฮะ
อ๋อเขาต้องใช้แสง
เขาต้องการแสงแต่เขาไม่ต้องการแดด
อ๋อ
ต้องการแสงแค่เปิดฟลูออเรสเซนต์เปิดหลอดนีออนก็คือแสงแล้ว
อันนี้เฮียเรียนมาด้วยเหมือนกันไหม
เรียนฮะเรียนต้องเรียนครับ
โอ้โห
ต้องรู้ชีวิตต้องรู้ความชอบของเขา
ในส่วนตัวของอิงแล้วคิดว่าพลูด่างปลูกง่ายเอาเสียบใส่ น้ำก็อยู่ได้แต่เฮียบอกว่ามันต้องรู
ไม่ใช่ครับจริงไม่ใช่ปลูก้ง่ายแล้วอยู่ได้นานหรือเปล่าแล้วอยู่แล้วงามแบบนี้หรือเปล่าต่างหาก
ว่า อ๋อ แล้วเห็นเฮียบอกว่า
นะฮะ
ตอนนี้จัดสวนมา9 ปียังไม่เสร็จเลย
ไม่เสร็จแล้วฮะ
พัฒนาไปเรื่อยๆอันไหนสวยอันไหนนี่เปลี่ยนมุมตลอดเลย
เพราะว่าถ้าคนนี้มาดูตอนช่วงหน้าหนาวจากพฤศจิกาไปเนี่ย
ค่ะ
ก็คือมาจะเป็นไม้ดอกตอนนี้ไม้ดูใบ
ค่ะ โอ้
มาจากพันธุ์ดูใบทั้งนั้นมีแต่ใบอย่างเดียว
เอาตามฤดูกาลถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนี่มันต้องเป็นแบบนี้นะถ้าช่วงหน้าหนาวก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
<laughs> ช่วงหน้าฝนจะมีแต่ใบ หน้าหนาวก็เปลี่ยนพวกไม้ดอกมาลงแล้วหน้าหนาวที่บึงของเราก็จะมีนกเป็ดน้ำหนีหนาวมาจากไซบีเรียเป็นหมื่นตัวฮะ
ว้า วเหรอคะ จริงเหรอคะ
พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาประมาณ5 เดือน
โอ้โห
นะ
นกเขาจะมาช่วงไหนคะ
ก็จากเดือนพฤศจิกาจนถึงมีนาประมาณนั้น
แสดงว่าช่วงนี้ยังไม่มีต้องหน้าหนาวนะคะอยากเห็นนกเป็ดน้ำหมื่นๆตัวที่บินมาจากไซบีเรียเนี่ยต้องมาดูที่บึงไม้หอมด้านหลังเนี่ยบรรยากาศที่ติดกับหนองบึงขนาดใหญ่
ครับครับ ฮะ ฮะ ครับ ครับ และช่วงวันลอยกระทงเราก็เปิดให้ลอยกระทงด้วยที่นี่ครับ
โอ้คนเยอะมากได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยคนเยอะจริงๆเพราะว่าด้วยรูปแบบของการจัดร้านด้วยรูปแบบของการบริหารแล้วก็
ครับ อ่า
การใส่ใจของเจ้าของร้านของเฮียตาเองทำให้ลูกค้าหลายๆคนประทับใจ
ครับ เราจะมีการประเมิน วันละขอพนักงานให้ทำประเมินให้เราวันละ5เคส จะมีแบบประเมินแบบสอบถามเลย
เฮี ยทำร้านอาหารเลยเฮียทำโรงเรียน <laughs> เฮียแบบดีมากเลยอ่ะ
มีความจำเป็นฮะรสชาติอาหารการแต่งกายของพนักงานความเร็วในการรับอาหารหรือสถานที่ต่างๆให้ลูกค้าประเมินให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด่าได้เลยฮะเขียนด่าลง
นี่ต้องชมจริงๆนะคะคือทุกรายละเอียดจริงๆเลย
<laughs>
ไม่หยุดไม่หย่อนใน9ปีเนี่ยมีการปรับปรุงพัฒนาตลอดใครที่มาบึงไม้หอมเนี่ยจะเห็นทุกฤดูดอกไม้ต้นไม้การเปลี่ยนแปลงทุกมุมก็จะมีอะไรดีๆให้ได้ชมการกลายเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจฉะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวให้เฮียพาไปดูในเรื่องของอาหารเห็นบอกว่าเฮียใส่ใจทุกรายละเอียดมาดูซิว่าอาหารจะอร่อยไหม
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ คิดอะไรอยู่จ้าเพื่อนสาว
อิงมาได้จังหวะพอดีเลยมาช่วยคิดหน่อยสิของขวัญวันเกิดแฟนปีเนี้ยจะซื้ออะไรให้เขาดีเน็กไทกระเป๋ารองเท้าก็ซื้อให้หมดแล้วอ่ะ
หมดมุกว่างั้น
อืม
ของพวกนั้นมันเอาไปแล้วจ้าตอนนี้นะเขาให้กล่อง CTH Box
CTH Box
ใช่จ้าติดบอลให้แฟนดูตอนนี้มี2แพ็กเกจนะ แพ็กเกจแรก 427 บาท ดูบอลอาทิตย์ละแมตช์ทีวีดิจิตอล119 ช่อง ช่อง HD 15 ช่อง ของโฮมอีก 80 ช่อง รวม 218 ช่องแค่ 427 บาท ภาพเนี้ยชัดมาก ส่วนอีกแพ็กเกจ 962 บาท ดูบอลพรีเมียร์ 380 แมตช์ทีวีดิจิตอล 142 ช่อง HD 31 ช่อง ของโฮม 80 ช่อง แพ็กเกจเนี้ย 253 ช่อง แค่เดือนละ 962 บาท ทั้ง 2 แพ็กเกจรวมแวตแล้วไม่ต้องวุ่นวายจ้า
แหม รู้ดีจริงนะ
ไม่ได้หรอกเผื่อผู้ชายถามข้อมูลต้องเป๊ะ ฮัลโหล ว่าไงจ๊ะ อะไรนะ ให้เขากลับบ้าน ไม่มีเพื่อนดูบอล จ้าจ้าจ้าโอเคเดี๋ยวเจอกัน เป็นไงจ๊ะเอาอยู่โทรเลย 042 344 444 จ้า
โอเค
SF Beach Hotel ขอนแก่น โรงแรมไก่และไข่ แห่งแรกแห่งเดียวในโลก ครบวงจรด้วยห้องพักสุดหรู ห้องประชุม ห้องคาราโอเกะ ห้องอาหารชั้นเลิศ พร้อมบริการที่ดีที่สุดตามแบบฉบับของชาวอีสาน สัมผัสกับสุดยอดประสบการณ์ของการพักผ่อนที่นี่ SF Beach Hotel ขอนแก่น โทร 043 226 500 ข่าวดีสำหรับคอหนัง SF Cinema City ชวนคุณดูหนังกับโปรโมชั่นสุดคุ้ม ซื้อ 2 ฟรี 1 ทุกเรื่อง ทุกรอบ ทุกวัน ตั้งแต่วันนี้ถึง 25 สิงหาคม ที่ SF Cinema City ชั้น 4 Landmark Plaza สอบถามโทร 042 247 100
โรงภาพยนตร์เนวาดามัลติเพล็กซ์อุดรธานี ที่หนึ่งในใจคุณกับ 8 โรงภาพยนตร์คุณภาพ ราคาเริ่มต้นเพียง 60 บาท โทร 042 136 200 หรือ www.facebook/nevadaudon
ช็อปชิมเดือนนี้ บินฟรีเดือนหน้า 11 กรกฎาคม ถึง 31 สิงหาคมนี้ เพียงมาใช้บริการที่ศูนย์การค้ายูดีทาวน์ช็อปชิมครบทุก 300 บาท แลกรับคูปองลุ้นบินฟรี 2 ต่อ ต่อที่ 1 บินฟรีทุกสัปดาห์ลุ้นตั๋วเครื่องบินไปกลับภายในประเทศจากแอร์เอเชียสัปดาห์ละ 1 รางวัล รางวัลละ 2 ที่นั่ง ต่อที่ 2 บินเที่ยวเกาหลีฟรีลุ้นแพ็กเกจทัวร์เกาหลี 5 วัน 3 คืนจำนวน 6 รางวัล รางวัลละ 2 ที่นั่ง พิเศษ รับคูปองเพิ่ม 2 เท่าสำหรับลูกค้าที่ช็อปหรือใช้บริการในศูนย์การค้ายูดีทาวน์ช่วงเวลา 11 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาและลูกค้าที่จ่ายผ่านบัตรเครดิตกสิกรไทย ห้ามพลาดกับแคมเปญช็อปชิมเดือนนี้ บินฟรีเดือนหน้า สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย UD Holiday และ Air Asia
อะไรอะไรก็แสนถูกเราให้คุณมากกว่าคำว่าถูก เรามีมากกว่าใคร พร้อมจะบริการเพื่อคุณอย่างจริงใจ ทุกครอบครัวสะดวกสบายครบครัน นสมัยเพียงแค่คุณมาบิ๊กซีบิ๊กซี เพียงแค่คุณมาบิ๊กซีบิ๊กซี ที่นี่มีมากกว่าคำว่าถูก
นี่ก็จะเป็นโซนด้านหลังใช่ไหมคะ
ครับริมบึงติดริมบึงฮะ
ริมบึง นี่ตอนที่เฮียมาซื้อเขาก็มีบึงอย่างนี้มาเลยเหรอ
เขามีบึงอย่างนี้อยู่แล้วฮะถ้าช่วงหน้าหนาวจะเห็นพระอาทิตย์ ตกดินบริเวณนี้พอดี
ว้า
เคยทำสกสปีหนึ่งฮะ
ว นี่เหรอคะ
สกสของบึงไม้หอมเนี่ยฮะ
ภาพสวยมาก นี่นกเป็ดน้ำก็บึงนี้เลย
ฮะ ครับใช่ครับ
เฮียตาคะช่วงไหนที่มีดอกบัว
ดอกบัวจะมีเป็นช่วงๆตลอดพอเขาตายแล้วเขาจะขึ้นมาใหม่ตอนนี้ก็เห็นมีอยู่บ้างนะฮะแต่ไม่เยอะมาก
อ๋อ ค่ะ อุ้ยถ้าเป็นช่วงที่มีนี่ก็คงจะเยอะเหมือนกันว้าว
ฮะ เยอะเต็มบึงเลยล่ะครับฮะ
แล้วก็ลอยกระทงก็ตรงนี้เลย
ตรงนี้แหละครับ
แล้วสังเกตนอกเหนือจากเรื่องของต้นไม้เมื่อกี้แอบถามในเรื่องของการปลูกต้นไม้
ครับ
ยังเห็นในเรื่องของการตกแต่งเห็นเฮียนำเอาเป็นตะเกียงเก่าแล้วก็ โต๊ะทานอาหารก็จะเป็นจักร
ขาจาก
แล้วก็มีฝาพัดลมนู่นนี่นั่นมาทำเป็นการปลูกต้นไม้
รุ่นเก่า ครับ ฮะฮะ <laughs>
สวยมากเลย
ก็คิดเอาเองแล้วก็มาปรับตกแต่งเอาเองนะฮะฮะ
ดูจากในหนังสือมาด้วยหรือเปล่าคะ
ดูด้วยฮะทั้งหมดนั่นแหละครับฮะ
<laughs> อันไหนที่เป็นของที่เหลือใช้ที่เราไม่ได้ใช้แล้วมันต้องทิ้งเนี่ยเรากลับนำมาทำตกแต่งร้านได้ไหมเลยเห็น
ฮะ
ก่อนหน้านี้ที่เราเดินมาเห็นเฮียบอกว่ามีแอกด้วยมี
นี่ไงฮะนี่ตัวหนึ่งเนี่ย
อะไรคะ
ไอ้ที่เขาใช้แขวนคอวัวเวลาเดินไปกระลองกระลองกระลอง <laughs> กระลองป้องเดินไปก็จะป้อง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 
ภาษาอีสาน กะลง เขาก็จะมีเสียงอย่างนี้เลย
ฮะให้รู้ว่าเขาอยู่ไหนยังไง
โอ้โหของที่เด็กวัยเด็กในยุคปัจจุบันเนี่ยจะไม่รู้หรอกเด็กในยุคปัจจุบันค่ะ
ฮะ <laughs> เนี่ยฮะอย่างนี้ก็มีฮะ ครับ ครับ
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอันนี้คืออะไรแบบไหนในบึงไม้หอมนอกจากจะมีความเป็นธรรมชาติและก็บรรยากาศที่ดีการต้อนรับที่ดีก็ยังมีในส่วนของความรู้
ฮะ
เล็กๆน้อยๆและในอนาคตข้างหน้าต้อนรับ
ฮะ ครับ
AEC เนี่ยจะกลายเป็นสวนธรรมชาติที่เด็กๆสามารถมาหาข้อมูลได้
เพราะว่าเราจะจัดนี่ฮะเป็นอุทยานการเรียนรู้เรื่องไม้ดอกไม้ประดับว่าไม้ต้นนี้ทำไมปลูกบริเวณนี้เขาจะความสูงเขาอยู่แค่ไหนยังไง
ค่ะ นี่จะกลายเป็นอาจารย์เลยนะ
เอาเราก็ต้องเราเป็นวิทยากรให้เขาอยู่แล้วครับ
<laughs> เป็นวิทยากรแค่คอยให้คำแนะนำ
ครับ ครับ ฮะ
ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนอกจากใครที่อยากจะมารับประทานอาหารสามารถมาพักผ่อนได้เครียดจากการทำงานเหนื่อยมานั่งเลยมานั่งทำงานที่นี่ก็ได้รับประทานอาหารไปด้วยก็ได้เดี๋ยวจะมีเพลงเพราะๆให้ได้ฟังนะคะอ่ะตอนนี้เรามาถึงโต๊ะอาหารแล้วเดี๋ยวเราลองไปชิมอาหารดีไหมคะว่า
ครับ ครับครับมีครับ
เรื่องของความอร่อยแล้วก็การดูแลคุณภาพของที่นี่เป็นยังไงค่ะ ตอนนี้นะคะ หน้าโต๊ะเนี่ยเรามีอาหารหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นอันนี้เมี่ยง
เมี่ยงบึงไม้หอม
อันนี้นะคะ
อันนี้เป็นห่อหมกขนมครก
อันนี้
กุ้งตะกร้า
กุ้งตะกร้า
ครับ
ขาหมู
ห้าขาหมูเยอรมันแต่เรามาเรียกเป็นขาอ่อนบึงไม้หอม
อ๋อ <laughs> แล้วก็มี
<laughs> แกงส้มแป๊ะซะปลาช่อน
แกงส้มแปะซาปลาช่อนแล้วก็ร้อนข้าวสวยร้อนๆอิงกับเนียนไม่ได้เกรงใจเลยนะคะรู้สึกว่าจะทำหน้าที่เกินอีกหนึ่งรายการด้วยนะคะเฮียคะ
ครับ <laughs> ครับ เวลาทานเขาจะทานถ้าตัวนี้จะเป็นอาหารออเดิร์ฟ
ค่ะ
ที่ทานก่อนจะทานอาหาร
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ฮะ
ต้องเอาก่อน
ตัวนี้เราจะใช้ใบชะพูนะฮะ
เฮีย
ทำเป็นเมี่ยงฮะเป็นคำ
แนะนำ ต้องตักแบบ
นะตักเป็นคำ
นี่ในช่วงที่เฮียสอนเรื่องของการทานเมี่ยงแบบเนี้ยเมื่อกี้ตอนที่เราเข้ามานะเฮียหนูเห็นตรงโซนคาราโอเกะด้วยใช่ไหมคะ
ฮะ ฮะ ฮะเนี่ยฮะตักเป็นคำๆครับ ครับ
โซนนั้นส่วนมากกลุ่มลูกค้าจะเป็นกลุ่มไหนคะ
กลุ่มลูกค้าก็เป็นลูกค้ากลุ่มที่เป็นมาเป็นครอบครัวหรือเป็นงานจัดเลี้ยง ที่ชอบความเป็นส่วนตัว
อืม ค่ะ
ก็จะใช้โซนนั้น
ร้องเพลง
จะมีห้องอยู่ทั้งหมด3ไซส์นะฮะห้อง
นะคะมีห้องคาราโอเกะด้วยนะคะแล้วก็สั่งอาหารได้
ครับ
นะคะอ่ะตอนนี้
ลองชิมดูครับลองชิมดู
เมี่ยงบึงไม้หอม อ่ะช่วงสุดท้าย ชิมอาหารก่อน จริงๆนะมีคนส่งซิกมาบอกพี่พิธีกรหยุดกินก่อนได้ไหม หนูกะว่าหนูจะควบ2รายการเลยนะโหน่งซอกแซกแซบอะไรเนี่ยหนูจะ
ครับ
<laughs> และนี่ก็เป็นบรรยากาศในสวนอาหารบึงไม้หอม
ครับ
นะคะถนนรอบเมืองสำหรับใครที่อยากจะมารับประทานอาหารในวันหยุดกับครอบครัวหรือว่าอยากจะมาจัดงานเลี้ยงนะคะจะมีปาร์ตี้อะไรก็แล้วแต่กับบรรยากาศสบายๆแบบนี้การันตีโดยรายการ Coffee at Home ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ว่ารสชาติอาหารอร่อยแบบนี้ไหมบรรยากาศดีไหมคุณต้องมาพิสูจน์เอง
ครับ
นะคะเปิดให้บริการทุกวันวันนี้ขอบคุณเฮียตะมากขอบคุณค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมนะคะวันนี้ต้องบอกว่าอิงแบบมีความสุขมากอาหารก็อร่อยบรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะมารับประทานอาหารเชิญชวนได้ที่บึงไม้หอมค่ะก่อนจากกันในวันนี้แน่นอนค่ะกับคำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะถามว่าเจ้าของร้านบึงไม้หอมชื่ออะไรใครที่ตอบได้5ท่านแรกนะคะจะได้รับส่วนลดในเรื่องของอาหารและก็เครื่องดื่ม 20% ถือว่าเยอะมากๆนะคะอิ่มอร่อยรสชาติดีราคาไม่แพงรับส่วนลดไปเลย5ท่าน 20% ค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในรายการ Coffee at Home ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ